กลับเข้าสู่ช่วงที่ 4 ของรายการนะครับ เรายังมีคำถามและข้อสงสัยเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับทาง
ใช่ค่ะ
Smile Gas นะครับผมเห็นว่านัดสงสัยอยู่นะ เพราะว่าวันนั้นนัดเข้าไปที่ทาง Smile Gas แล้วเห็นรถโตโยต้าเพียบเลย
เพียบเลยค่ะก็เลยแค่สงสัยว่า
ใช่ไหม
จริงๆเนี่ยพอทราบข้อมูลมาบ้างว่าพี่เขาเนี่ยได้มีโอกาสที่ ติดตั้งในส่วนของ
ครับ
CNG ให้กับทางบริษัทโตโยต้าตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะถึงได้เจ๋งขนาดนี้ไปติดให้โตโยต้าเนี่ย
อืม ครับผมอืม
ครับ
ค่ะ
จริง จริงแล้วเราติดทั้ง NGV ทั้ง LPG
ครับผม
แล้วก็ติดให้ศูนย์หลายที่ฮะทั้งโตโยต้าเองนิสสันเองแล้วก็มิตซูบิชิ
ครับผม
ค่ะ
ก็มีนะครับ
ครับผม
แต่โตโยต้านี่คือจะหลักๆเลยใช่ไหมคะ
หลักการ ทำไมเราถึงได้งานนี่อ่ะเพราะว่าจากการได้งานก็คือเรา
ครับอืม
ไปติดตั้งก็คือเปรียบเทียบกับหลาย ๆ ที่
อืม
เขาจะ
อืม
ครับ
ทดสอบสมรรถนะเลยว่า
ครับผม
ค่ะ
เวลาติดไปปุ๊บเนี่ยอัตราเร่งมันเป็นยังไงใช้งานได้ไหมแล้วก็อุปกรณ์ที่ติดให้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเด่นยังไง
ครับ ครับผม
นะครับโดยหลักการของเราเนี่ยเราเปรียบเทียบแม้กระทั่งว่า ติดในแคมรี่คันหนึ่ง
ครับ
สามบริษัทแล้ววิ่งขึ้นสะพานพระราม9
ค่ะ
CNG แล้วใครจะวิ่งดีกว่ากันอย่างนั้นเลย
โอ้ย
โอ้โหมีการเขาเรียกว่ามีการแข่งขันกัน
ที่ได้งานคือผมได้มาอย่างนั้นเลย
ตอนนั้นไป test ที่ไป test นี่หลายบริษัทไหมคะพี่
แต่เขาทดสอบเนี่ยเขาไม่บอกนะฮะเขาไม่บอกเราก็คือรถมันเข้ามาหนึ่งคัน
อืม
มาติดตั้ง
เรียกว่าเหมือนไป cast งาน
ไป cast งานโฆษณา
ประมาณไป cast งานประมาณนั้น
ก็คือวัดกันไปเลย
วัดกันไปเลยแต่ว่าจะไม่บอกว่าค่ายเราไปทดสอบ
ครับ ครับ
ค่ะ
กับค่ายอื่นแค่นั้น
แต่ปัจจุบันนี้เราติดตั้งให้กับศูนย์โตโยต้าหลายที่ฮะ
ครับผม
แล้วก็มี
อืม
training ให้กับศูนย์โตโยต้าต่างจังหวัดก็หลายที่
อืม
ค่ะ
รถยนต์ที่ติดของศูนย์โตโยต้ามีอะไรบ้างพี่ที่ติดอยู่
โดยหลักการ
ครับผม
ถ้าปัจจุบันนี้ที่เราติดตั้งให้จะเป็นอุปกรณ์ของ โฟโบส
ค่ะ
ครับผม
โฟโบส เนี่ยจะเป็น ECU ยี่ห้อเดียวที่ขับได้ 3 แบบ
ครับเป็นยังไง
ที่ขับได้สามแบบเมื่อกี้ที่บอก
ขับแบบธรรมดาแบบประหยัดและแบบ
ครับ
ค่ะ
สปอร์ต
อืม
เพราะโดยปกติเนี่ยถ้าโปรแกรมแก๊สโดยทั่วไปถ้าเราจูนเนี่ยเราจะจูนในรถตัวเปล่า
ครับ
แต่พอเราไปวิ่ง ไปแบกบรรทุกน้ำหนักสัก2 ตัน 3 ตันเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่าไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันไม่เหมือนเดิม
ครับ
มันวิ่งไม่ออกขึ้น
ครับ
ค่ะ
เขาวิ่งไม่ได้พวกนี้มันจะต้องมีโหมดอย่างอื่นเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเวลาเราติดตั้งไปปุ๊บเนี่ยพอวิ่งไม่ออกเราก็ต้องวิ่งกลับมาที่อู่เพื่อที่จะมาเพิ่มแก๊ส
ค่ะ
จูนใหม่
จูนใหม่พอเอาของออกจาก Pick up ออกจากกระบะวิ่งตัวเปล่าก็บอกว่ากินแก๊สเพราะว่าเราเพิ่มแก๊สไป
ก็ กินแก๊สเกิน อืม
แต่ว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมันสามารถเพิ่มแก๊สลดแก๊สได้ก็คือมีโหมด economic ก็คือโหมดประหยัดและก็
ครับ
ค่ะ
โหมดสปอร์ต
นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีสามโหมดด้วยนะ
มีโหมดนี้ด้วย
มีฮะมีเป็นแบรนด์เดียวในไทยที่มีอยู่
ก็คือสามารถที่จะปรับได้ภายในห้องโดยสาร
ก็คือคนขับสามารถเลือกขับได้เลย
เลือกขับได้เลย
แต่ที่สวิตช์เลือกเอาว่าเราจะใช้โหมดไหนแต่เปลี่ยนได้ในขณะที่ขับขี่
อ๋อ ค่ะ ในขณะที่ขับขี่ด้วย
นี่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมไม่บรรทุกของแต่ผมอยากแรงผมก็ปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ไหม
เป็นโหมดสปอร์ตก็
สปอร์ตไป
อ้ย
feel
เลย
า
ก็ขับอีก feel หนึ่ง
อ๋อโอ้โห
ถึงแม้พี่จะขับรถกระบะแต่พี่ก็มีตุ๊กตาหน้ารถเป็นโหมดสปอร์ตได้จ้า
ครับผม
<laughs> อ๋อขนาดนั้นเลยครับ
ถูกต้อง
นะครับทีนี้แล้วทางโตโยต้ามีการวัดผลหรือว่าตรวจสอบยังไงในการที่พี่ติดตั้งไปก็คือว่าวัดจากอะไรบ้างครับ
โดยหลักๆแล้วก็คือวัดจากหนึ่ง
ค่ะ
after service
ค่ะ
ครับผม
นะฮะคือเขาจะ โดยส่วนใหญ่แล้วรถจะเข้ามาเช็คกับเราตามระยะเวลาเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับถ้านอกเหนือจากนั้นแสดงว่าอุปกรณ์เรามีปัญหา อย่างเช่นว่า
อืม
วิ่งออกไปก็คือรถเนี่ยมันจะต้องวิ่งออกไปทั่วประเทศโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิด
ค่ะ
ครับผม
มันเสียบ่อยๆเนี่ยมันเขา maintenance ไม่ไหว
ค่ะ
ครับผมอืม
นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันยังมีของเราเนี่ยตัวโฟร์โบสเองเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นกรณีโฟร์โบสอุ่นใจก็คือถ้าเกิดรถมีปัญหาฉุกเฉินเลย
ครับ
มันจะมีศูนย์ ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง แล้ววิ่งออกไปดูรถถึงที่เลย
ครับ ถึงที่เลย
โอ้
750 ที่ 77 จังหวัดเนี่ยก็มีให้
โอ้คือถ้า
ค่ะ
ครับ
เสียตรงไหนอ อกไปทันทีเลย
After Service ดีอืม
ใช่ฮะครับผม
นะครับทำให้โตโยต้ามั่นใจ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับผม
ใช่นะครับผม
แต่ว่าจริงๆ อย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ในช่วงพักเบรกเราคุยกันเรื่องแก๊สระเบิดมา
ครับ อ่า
ใช่
<laughs>
ใช่เพราะว่าหลายๆใช่ยังมีเหตุการณ์เยอะแยะเลยที่แก๊สระเบิดใช่ไหม
ก็ยังมีเหตุการณ์เยอะแยะเลยค่ะ
ครับผม
ทีนี้เลยอยากทราบว่าพี่มีวิธีทาง Smile Gas เนี่ยมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยครับมั่นใจว่าถ้าติดตั้งกับทาง Smile Gas Auto เนี่ยแล้วจะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
เพราะ
ก็
อย่าง
ว่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้มันต้องแบบต้องเป็นศูนย์เลยเนาะ
คือ
ใช่ครับ
ครับผมคือหลักๆแล้วเนี่ยมันอย่างแรกเราต้องอิงตามกฎหมายก่อนคือ
ครับผม
ค่ะ
ทางกฎหมายเขาจะบอกแล้วว่าลักษณะการติดตั้งที่ปลอดภัยเนี่ยมันต้องติดแบบไหน
ครับ ครับผม
นะอยู่ห่างจากท่อไอเสียยังไงระบบการเดินสายไฟต้องเป็นแบบไหน
ครับผม
ก็คือมันพวกนี้เราจะต้องไม่มีการลดต้นทุน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วอุปกรณ์แต่ละตัวที่นำเข้ามามันต้องมี certificate จริงก็คือใบรับรองจริงๆ
ครับผม
อืม
จากเมืองนอกเลยว่าเนี่ยเขาทดสอบมาแล้ว
อืม ครับผม
นะครับ อุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยมัน จะถูก การใช้งานเนี่ยก็คือง่ายมันจะถูกกลั่นมาแล้วจาก
ค่ะ
ครับผม
ประสบการณ์ที่เราทำมา เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราใส่แต่ละตัวเนี่ยแม้แต่ท่อยางอันนี้ท่อยางแรงดันต่ำเนี่ย
อืม ครับผม ครับผม ครับ
ของเราใช้แบรนด์ที่น่าจะเป็น1ใน2ของโลกที่มีว่ามันคุณภาพที่มันดีจริง
คือใช้ของดีด้วย
อืม
ๆของดีฮะ
แหละ
เลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพ
ของดีของดี คุณภาพสูงครับผม
ค่ะ
และไม่ลดต้นทุน
ไม่ลดต้นทุน
ไม่ลดต้นทุนฮะ
ก็คือว่าใส่ไปเต็มๆเลยเพื่อความปลอดภัย
ด้วย ค่ะ
ครับผม
ชื่อเสียงด้วยแหละคือเราเอาชื่อเสียงเนี่ยไป
ใช่
อย่าง
ฝากกับ
แม้แต่
การันตี
ลูกค้า
ระบบ LPG เนี่ยอ
ครับผม
ค่ะ
ย่างท่อแก๊สเนี่ยน่าจะเป็นที่เราที่เดียวที่ใช้ท่อเทอร์โมพลาสติก
ครับ
เทอร์โมพลาสติกเนี่ยก็คือมันจะทนกว่าทองแดงทนอุณหภูมิมากกว่าทองแดงเกือบ2เท่า
อืม
อืม
อย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นที่เดียวที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะฮะ
แล้วที่อย่างเขาระเบิดกันนี้พี่คิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
มันต้องมีเหตุนะฮะมันต้องดูว่าเกิดจากน้ำมันหรือแก๊สด้วย
ครับ ครับผม
นะครับถ้าล่าสุดเนี่ยที่เราดูจากอย่างเมืองทองนะฮะดูล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
การระเบิดครั้งแรกของเขาเนี่ยคือน้ำมัน
อืม
อืม
นะครับแต่ปกติแล้วระบบ safety เนี่ยมันจะตัดหมดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างของเราเองเนี่ยใน ECU ที่ใส่เข้าไประบบฉีด
ถ้าหากเกิดการรั่วขึ้นมา
ฮะ
ระบบจะตัดเอง
ใช่ครับมันมีฟังก์ชันความปลอดภัยถึง
ค่ะ
42 ฟังก์ชัน
โอ้
ครับผมโอ้
ที่เราใส่ให้กับลูกค้าเยอะมากครับอย่างเช่นแก๊สรั่วตัด
ค่ะ
ไฟฟ้าช็อตตัดอย่างเงี้ยครับพอ
ครับ อืม
ตัดนี่คือเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ ตั
จะหยุดการทำงาน
ดจากระบบแก๊สไปเป็นน้ำมัน
ครับ
อ๋อ
ถ้าว่ามันยังเป็นน้ำมันได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ยังไม่หมุนปุ๊บมันตัดระบบเลยทั้งคู่เลย
ค่ะ อืม
อืมเรียกได้ว่าความปลอดภัยนี่มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับแก๊สรั่วตัดไฟฟ้าช็อตตัด
นะครับ ระบบไฟฟ้าตัด
หรือว่า มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบจ่ายแก๊ส
ค่ะ
ฮะ
ทั้งหมดตัดแล้วก็ถ้าเกิดเครื่องยนต์ดับก็ตัด
ฮะ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้แก๊สนะครับทุกอย่างต้องสมบูรณ์จริงๆ
สมบูรณ์แบบครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหานิดเดียวเนี่ยระบบการทำงานก็จะตัดเพื่อความปลอดภัยนะครับของผู้ใช้ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับผม
ใช่
นี่ถือเป็นการันตีเลยนะครับที่ทางพี่เอมีให้กับลูกค้านะครับหรือว่าทาง
ฮะ ครับผม
ค่ะ
Smile Gas มีให้กับลูกค้าทีนี้ พี่เอ๋มีอะไรจะแนะนำบ้างครับกับลูกค้าที่มาติดตั้ง
ที่เขาอยากจะมาติดตั้ง
อยากจะมาติดตั้งหรือว่าได้ติดตั้งไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของ
ค่ะ
Smart Gas ก็ดีหรือว่าคนที่ใช้แก๊สนะครับผมมีอะไรจะแนะนำบ้าง
ก็ ถ้าจะแนะนำก็คือจากประสบการณ์ล่าสุดเลยช่วงนี้ช่วงสงกรานต์
ครับผม
ค่ะ
รถจะเข้ามา maintenance เยอะมาก
อ๋อก่อนจะไปเที่ยวไง
ครับผม
บางคนก็เข้ามาก็คืออย่าง1,000
อ่า
กิโลเมตรแรกก็มีฮะ
ครับ
อืม
10,000ก็มี
อืม
อืม
20,000ก็มีโอเคนี่คือตามระยะเวลาเขาเข้ามานี่เราชอบ
ครับผม ครับ
แต่บางรายนี่3 ปีเพิ่งโผล่มา
<laughs> โอ้
โอ้ my god
3 ปีปีหนึ่งก็โผล่เข้ามา
พี่ตกใจไหมคะ
อันนี้เรียกได้ว่าพี่เรียกได้ว่าการติดตั้งของพี่น่ะดีจนแบบว่า <laughs> ดีจนลืมไปเลยอ่ะใช่
มันนานมาก
ก็คือ
ใช้ลืมเลยไง
พอเริ่มจะมีปัญหาอยากจะวิ่งไกลๆไป
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
เชียงใหม่ไปอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
ไม่มั่นใจมันติดมานานแล้วเข้ามา
ครับ
อืม
เนี่ยโอ้โหบางทีก็ กรองแก๊สไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคย
ครับ
ค่ะ
maintenance เลยท่อน้ำเริ่มแข็งแล้วอะไรเงี้ยพวกนี้มันมีความเสี่ยงหมดเลย
ครับผม อืม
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 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำก็คือว่าให้เข้าบำรุงรักษาตาม
ระยะ
กำหนดระยะเวลาหรือ
ค่ะ
ครับผม
ว่าถ้าเกิดเราใช้งานไปแล้วได้กลิ่นแก๊ส
ครับผม
หยุดใช้ทันที
อืม
หยุดใช้หมายถึงว่าให้กลับไปเป็นน้ำมันทันทีหรือ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดมีแก๊สการรั่วแบบรั่วฟู่
ครับ
รั่วรุนแรงปุ๊บเนี่ยเราต้องศึกษาวิธีการปิดมัน ปิดแก๊สแล้วก็ให้อยู่ห่างจากแหล่งเชื้อเพลิงอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ครับผมอ๋ออันนี้ก็คือเป็นเรียกได้ว่าการดูแลรักษาขั้นต้น
ครับผม
อืมใช่ค่ะ
นะครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็รีบกลับมา
แต่พูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจริงๆแก๊สเนี่ยมันปลอดภัยมากกว่าน้ำมันนะฮะ
มันปลอดภัยค่ะ
ครับผมอืม
ปลอดภัยมากกว่า
อืมทีนี้
แต่
แล้วนอกเหนือจากทางที่พี่ติดตั้งเรื่องของแก๊สแล้ว
นอกเหนือจาก
ครับผม
ครับผม
ยังมี service อื่นๆให้กับลูกค้าที่เขาสนใจไหมคะ
อืม
ปัจจุบันนี้ทางสมายแก๊สเราเป็นผู้ training ดีกว่าเ
ครับผม
อ
ป็นผู้สือนโปรแกรมการใช้งานของ
ม
Fobos
อ๋ออย่างที่บอกเมื่อ
ครับผม
ให้กับทาง Fobos Thailand
สักครู่ ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ศูนย์ติดตั้งท่านใดหรือว่า ศูนย์ติดตั้งบริการต่างๆจังหวัดหรือที่ไหนเนี่ยต้องการมาเรียนรู้โปรแกรม
ครับผม
นะครับเราสามารถ training ให้ได้
อืม
วิธีการติดตั้ง LPG ติดตั้งยังไงการใช้เลือกใช้โหมดเลือกยังไงการติดตั้งในรถบางรุ่นที่แก้ปัญหาการเบาดับเนี่ยพวกนี้เราจะมีการ
ครับผม
training ให้
ครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนหรือว่าเรียกว่าห้างหุ้นส่วนหรือว่า
ครับผม
ค่ะ
ทางบริษัทไหนสนใจ
สนใจทั้ง
อยากที่จะ
ครับผม
training
training หรือว่าอยากที่จะมาติดตั้งกับทาง Smart Gas จะติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้างครับผม
ก็ติดดูรายละเอียดได้ที่สมายแก๊ส
ครับผม
ค่ะ
smilegasthai.com นะครับหรือว่า
ครับผม
สมายแก๊ส
เกี่ยวพวกอุปกรณ์ก็เป็น Fobos Thailand
ครับผม
นะครับหรือว่าเข้าไปดูศึกษาพวกโซเชียลดูว่ามันมีการใช้งานเยอะไหมกับพวกไอเว็บแก๊สอะไรพวกนี้มันจะมีทางสมายแก๊สอยู่
ครับผม
แต่ถ้าของพี่โดยตรงก็จะเป็น
เรียกได้ว่า
smilegasthai.com
www.smilegasthai.com
ครับผม
ค่ะ
smilegasthai.com หรือว่าสถานที่ตั้งหรือว่าศูนย์บริการที่พี่
อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ในเส้นลาดปลาเค้า
ถนนลาดปลาเค้านะครับผม
ฮะเส้นลาดปลาเค้านี่จะมีเซียนแก๊สเยอะ
เซียนแก๊สเพียบเลยนะครับ
อ๋อ
ศูนย์ติดตั้งแก๊สค่อนข้างเยอะครับผม
พี่ก็ต้อง ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเห็นเป็นรูปสัญลักษณ์รูปยิ้มนะ
อ่า
ค่ะ
เป็น Smile Gas ก็มาเจอพี่เอได้นะครับ
ฮะ
ค่ะ
ผมที่ลาดปลาเค้าอยู่ในปั๊มปตทใช่ไหมครับ
ในปั๊มก๊าซ NGV CNG จริงๆเราอยู่ในครบวงจรเลย
อยู่ประมาณช่วงซอยไหนคะ อ๋อ
อ๋อ
อยู่ระหว่างซอย 73 75 จะมีศูนย์ติด
73 ถึง 75ลาดปลาเค้าค่ะ
ใช่ฮะจะมีปั๊มก๊าซ NGV LPG พื้นที่ประมาณ 5 ไร่อยู่ที่หนึ่งของเราอยู่ในนั้นเลย
5 ไร่ แบ่งให้หนูสักไร่ปลูกบ้านไหมพี่
ครับผม
เรียกได้ว่าครบเลยนะทั้ง
อือฮะ
เติมก๊าซ LPG
ค่ะ
เติมในนั้น
NGV
ค่ะ
NGV ในนั้นครับผม
แล้วก็ศูนย์บริการด้วยทีนี้
ครับ
ครบวงจร
ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ไม่ได้ติดตั้งกับ Smart Gas จะเข้ามา service จะได้ไหมครับพี่
อ่า
ได้ครับปกติเราก็รับอยู่แล้ว
คือเห็นแล้วสนใจ
อ๋ รับ
เรารับ
ค่ะ
tune up ทุกโปรแกรมที่เรามีโปรแกรม
ครับผม
tune up ให้
ครับผม
ค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วถ้าเบอร์ติดต่อล่ะพี่
ก็ถ้าเกิด เพื่อติดต่อ
เบอร์ติดต่อก็เป็น 029862601 ถึง 2 นะครับครับ
029862601 ถึง
2601 ถึง 2
2601 ถึง 2
2
ครับผม
นะครับผมก็สามารถติดต่อไปได้ที่
ค่ะ
Smile Gas
ครับผม
นะครับผมก็วันนี้นะครับเราได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สไม่ว่าจะเป็น NGV หรือว่า CNG
CNG
นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ LPG นะครับแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็ได้รับความรู้ไปพอสมควรแล้วว่า NGV เนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรกับ LPG นะครับผมแล้วก็ความปลอดภัยในการติดตั้งรวมถึงบริการหลังการขาย แล้วก็โปรแกรมใหม่ๆ
ครับผม
นะครับผมในรุ่นของพี่ต้องถามนิดนึงผมลืมไปเลยว่าในส่วนของตัวใหม่ ในส่วนของตัวใหม่ที่มีการปรับโหมดเนี่ย
ฮะ ครับ
ของ NGV หรือ LPG มีทั้งคู่เลยใช่ไหม
มีทั้งหมดฮะมีทั้งหมดเลย
มีทั้งหมดเลยนะเผื่อท่านผู้ชมทั้งทางบ้านนะครับสนใจ
สนใจ
อยากที่จะไปติดตั้งมีทั้ง LPG และก็ NGV เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่สายันชาติชนะหรือว่าพี่เอกของเรามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
นะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับผมที่ตอบคำถามหรือว่าส่ง
ค่ะ
SMS เข้ามาในส่วนของ Mira Audio ว่ามีเรียกได้ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆมีอะไรบ้างรายชื่อก็จะขึ้นนะครับในตอนท้ายรายการรวมถึง
ค่ะ มีอะไรบ้าง
SMS ผู้โชคดีที่จะได้รับส่วนลดนะครับในส่วนของ Smile Gas Auto ด้วย
ค่ะ
นะครับผมสำหรับวันนี้นะเวลาก็หมดลงแล้วนะเสียดายนะ
ใช่แล้วหมดเวลาลงไปแล้วนะคะก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะในรายการ
ครับผม
Pick Up Digest ค่ะเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะสดๆแบบนี้เลยทุกๆวันศุกร์ค่ะ
สำหรับวันนี้นะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ใช่เพราะเราจะไปเที่ยวสงกรานต์กัน <laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่ครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ